หมอหล่อน่ารักบอกต่อด้วย พี่หมอ น้องหมอ หมอริท The star ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง
หมอฤทธิ์หรือนายแพทย์เรืองฤทธิ์ศิริพานิชชื่อเล่นของเขาคือฤทธิ์เป็นแพทย์ นักร้อง นักแสดง และนายแบบไทย ซึ่งเป็นที่รู้จักจากการได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศการแข่งขันรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว ปีที่ หก หมอฤทธิ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เป็นลูกชายคนกลางของคุณพ่อไพบูลย์และคุณแม่ลำไย มีพี่ชายหนึ่งคนและน้องชายหนึ่งคน หมอฤทธิ์จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และระดับปริญญาตรีจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น เกียรตินิยมอันดับสอง ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาโทที่วิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หลักสูตรนานาชาติ และเป็นศิลปินสังกัด Exact ค่ายเพลง จี เอ็ม เอ็ม Grammy ค่ะ ผลงานที่ผ่านมาของหมอฤทธิ์นะคะ กับอัลบั้ม The Star หก เพลง How to ยังไงก็รัก เพื่อดาวดวงนั้นอัลบั้ม The Eight เพลงชอบก็จีบ อัลบั้ม Read and Send อีก สี่ เพลงนะคะ หลังจากนั้นก็มีอัลบั้มและซิงเกิลเรื่อยมา ส่วนด้านละครค่ะ หมอฤทธิ์เคยแสดงละครนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับละครเรื่องนางสาวจำแลงรัก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดจาวู เหมือนเราเคยรักกัน ส่วนด้านซิทคอม แสดงซิทคอมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นัดกับนัด ระเบิดเถิดเทิงลั่นทุ่ง สี่โพธิ์ดำการละคร และมีผลงานทาง YouTube นะคะ เรื่องของหมอ สามารถติดตามหมอฤทธิ์ได้ทาง YouTube อีกช่องทางหนึ่งค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset